อ่ะสวัสดีครับ ตอนนี้มาพบกับคลิปที่สองนะครับ ต่อจากความเดิมตอนที่แล้วที่เราพาท่านไปตรวจรับรถนะครับ เราตรวจรับรถ Corolla Cross Sport แล้วเราก็ดูว่าภายนอกเนี่ยเขาต้องดูอะไรบ้าง มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ภายในเนี่ยนะครับ เราต้องดูอุปกรณ์อะไรบ้าง ใช้งานยังไงบ้าง มาชมกันเลยดีกว่า มาครับ หลังจากที่เราเปิดประตูคนขับมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็มาดูว่าเราต้องดูอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มตั้งแต่ตรงนี้เลยกัน ตรงนี้เป็นในส่วนของตัวพับกระจกนะครับ พับแบบแมนนวลเผื่อว่าเวลาสวนกับมอเตอร์ไซค์ในซอย แล้วก็กางออกสวิตช์จะมีอยู่สามตำแหน่งนะฮะ ท่านเห็นไหม ถ้าปรับมาแนวระนาบจะเป็นตัว A ตัว A หมายความว่าเวลาที่กดล็อกรถเนี่ยกระจกจะพับเองด้วย ถัดมานะฮะ จะเป็นในส่วนของตัวปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ เลือกข้างก่อน ว่าจะซ้ายหรือขวา ปรับเสร็จแล้วไว้ตรงกลาง เลือกข้างก่อน สมมติว่าจะผมจะปรับด้านขวา ผมเลือกขวาก่อน แล้วก็ใช้โยกเอา นะฮะ ใช้โยกเอา นี่เห็นไหม ใช้โยกเอา ต่อมาเป็นในส่วนของตัวสวิตช์ล็อกแล้วก็ปลดล็อกประตูแบบ manual รถคันนี้จะมี speed auto lock นะฮะ เวลาที่วิ่งเกิน ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย รถจะล็อกเอง แล้วเวลาที่เราดับเครื่องเปิดประตูคนขับเนี่ย ล็อกประตูก็จะเปิดอยู่ เพราะฉะนั้นท่านให้ทางศูนย์ตั้งได้นะฮะ หรือตั้งจากรีโมทก็ได้ดูในคู่มือ ว่าล็อกเวลาเปิดแล้วจะให้เปิดบานคนขับบานเดียว หรือจะให้เปิดหมดเลยทุกบานนะครับ ทางด้านขวาจะเป็นในส่วนของสวิตช์ล็อกกระจกนะฮะ ถ้ากดแล้วไฟติดเนี่ยแสดงว่าในส่วนของตัวกระจกเนี่ยนะครับเขาไม่สามารถที่จะเอาขึ้นลงได้ แต่ว่าประตูคนขับเนี่ยเนื่องจากมันเป็น master ถึงแม้ว่ากระจกจะล็อกแล้ว แต่ว่าคนขับเนี่ยก็ยังสามารถเอาลงได้อยู่ คนขับยังเอาลงได้อยู่ เอาขึ้นลงได้อยู่นะครับ ถัดมาครับอ่าเลื่อนไปด้านในบ้างครับ เวลาที่คุณเข้าไปนั่งในรถนะครับ คุณก็ต้องรู้ว่ากลไกปรับเบาะมันมีอะไรบ้างนะครับ เบาะรุ่นนี้เนี่ยเนื่องจากเป็นตัวสปอร์ตเนี่ยจะเป็นเบาะแบบ manual กลไกจะมีง่ายๆอยู่สาม สามระบบนะฮะ คือ หนึ่ง ก้านที่อยู่ใต้เบาะเหมือนเดิมนะฮะ ล้วงเอามือใต้หว่างขายกขึ้นมาเนี่ยเดินหน้าถอยหลังได้ แล้วก็ในส่วนของตัวตัวปรับด้านหน้าเนี่ยคือไว้ปรับเบาะสูงต่ำนะครับ กดลงก็จะปรับลงนะฮะ โยกขึ้นนะครับ ก็จะเป็นการปรับพนักพิงขึ้นนะครับ ทางด้านหลังเนี่ยเอาไว้สำหรับปรับพนักพนักพิงตัวเอนตัวเอนเบาะนะฮะ เวลาถ้านั่งที่ถูกต้องก็คือต้องร้อยองศานะฮะ ตั้งตรง เก้าสิบ แต่เอนไปนิดนึง เอนไปนิดนึงให้มาร้อยองศาได้นั่งสบายๆ อ่ะ ต่อมานะครับ ผมจะลองเข้าไปนั่งดูนะครับ พอผมเข้ามานั่งเสร็จแล้วปุ๊บ ทางด้านซ้ายของคอพวงมาลัยเนี่ย เขาจะมีก้านที่เอาไว้สำหรับดึงลงมานะครับ เป็นตัวปรับพวงมาลัย พอผมดึงลงมาเสร็จปุ๊บ พวงมาลัยเนี่ย ผมก็จะสามารถยกยกขึ้นยกลงใกล้ไกลได้ อันนี้คือใกล้ไกล ลงขึ้นได้นะฮะมีสี่ทิศทางพอผมปรับแล้วเนี่ยผมก็ดึงก้านขึ้น อ่าผมดึงก้านขึ้นอันนี้ก็คือจะได้ตำแหน่งที่ผมต้องการแล้วด้านขวาคือเป็นตัวปรับไฟหน้าสูงต่ำแบบแมนนวลนะครับในกรณีถ้าเราเปิดไฟหน้า แล้วเราใช้ตัวนี้เลื่อน มีเบอร์หนึ่งถึงเบอร์ห้าระดับไฟสูงขึ้นเราก็ดันไปที่เบอร์ศูนย์เบอร์ศูนย์นี่คือค่าปกติเหมือนรถทั่วๆไป ถ้าเรามีน้ำหนักบรรทุกหรือคนนั่งเยอะขนของเยอะเราก็ค่อยปรับลงมา ในคู่มือจะมีบอกนะฮะหรือปรับตามความเหมาะสม ปรับไว้ต่ำๆหน่อยก็ดีมันจะได้ไม่ไปแยงตารถชาวบ้านเขา สังเกตระดับไฟที่เสา นะฮะระดับไฟที่เสาเดี๋ยวผมค่อยๆปรับขึ้นไป เห็นไหม ไฟมันเริ่มสูงขึ้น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 เห็นไหม จะแทบจะเท่าระดับขอบโต๊ะอยู่แล้วอันนี้ผมปรับมาที่เบอร์ห้าอย่างเดิม เห็นไหมต่ำลงต่ำลง ต่อมาจะเป็นในส่วนของกลไกเปิดฝากระโปรงนะฮะก็อยู่ทางด้านด้านล่างทางด้านขวาเหมือนปกติแล้วก็กลไกเปิดฝาถังน้ำมันก็อยู่ทางนี้ นี่อยู่ที่พื้นเหมือนรถเก๋งทั่วๆไป นะครับถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวคอกพิทต่อไปกันเลยนะฮะพวงมาลัยอันนี้ก็จะหุ้มหนังนะฮะหุ้มหนังก็ดูว่าไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับก็อยู่ในสภาพเดิมๆซึ่งเป็นของใหม่นะครับแล้วก็ทางด้านซ้ายเป็นชุดปุ่มปรับ เมนูนะฮะจอแสดงผลข้อมูลที่ใช้ในการขับขี่นะครับเราก็ใช้ปุ่มตัวนี้เป็นตัวปรับเลื่อนเมนูเลื่อนไปเลื่อนมาได้ เห็นไหมฮะ เนี่ยเลื่อนไปเลื่อนมาได้ นะครับ ปึ๊บปึ๊บอ่า ทางด้านล่างนี่จะเป็นเมนูปรับเครื่องเสียงนี่โซนล่างทั้งหมดเลยปรับเครื่องเสียง เราก็กดก่อน อ่าทีนี้เครื่องเสียงเวลาขึ้นมาจะให้เลือกกดตกลง กดตกลงอ่าเดี๋ยวผมจะลองเพิ่มลดเสียงจากตรงนี้ นะฮะ กดแช่เลยก็จะเป็นการมิวเสียงอันนี้ก็ voice recorder ก็คือสั่งการด้วยเสียง นะครับทางด้านนี้ก็เป็นการเปลี่ยนช่องนี่ผมก็กดปล่อยมันก็จะเปลี่ยนเฉพาะช่องที่ล็อกไว้ นะฮะ อย่างนี้เป็นต้นถ้ากดแช่กดแช่ก็ค้นหาสถานี ใกล้ๆที่สุดแถวนี้ นี่ กดแช่ อ่า อย่างนี้เป็นต้นพอเจอช่องที่ถูกใจอ่ะสมมติว่าอันนี้เขาล็อกล็อกไว้ละร้อยเจ็ด เบอร์หกอ่ะผมลองเปลี่ยนมาร้อยนี่เบอร์ห้า อ่ะก็เปลี่ยนมาที่เบอร์ห้าแล้วกดแช่แค่นั้นเองนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของตัวก้านสวิตช์ควบคุมไฟนะฮะเนื่องจากคันนี้รถเนี่ยจะเป็นก้านออโต้ก็คือไม่มีตัว off หรือไม่มีเลขศูนย์ ซึ่งบางทีบางครั้งเนี่ยเราอยากจะบังคับด้วยตัวเองนะฮะเราใช้เปิดด้วย manual ก็ได้นะครับตามฟังก์ชันที่เราชอบนะครับส่วนด้านวงแหวนด้านในเนี่ยเป็นไฟตัดหมอกด้านหลังนะฮะไฟตัดหมอกด้านหลังเงื่อนไขการเปิดไฟตัดหมอกด้านหลังคือเราจะต้องเปิดไฟ ไฟใหญ่ก่อนอ่ะคันนี้ตอนนี้ไฟใหญ่ติดอยู่แล้วเราก็เปิดไฟตัดหมอกด้านหลังได้ นี่เห็นไหม มันจะมีไฟกระพริบกระพริบอยู่ข้างๆเลขแปดเห็นไหมฮะ อันนี้สัญลักษณ์ไฟตัดหมอกหลัง นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของก้านปัดน้ำฝนเนี่ยก้านปัดน้ำฝนเนี่ยการใช้งานก็ง่ายมากนะฮะถ้าจะปัดด้านหน้าก็ยกขึ้นก่อน ปัดด้านบนเนี่ยยกขึ้นมาปัดมันจะมันจะปัดครั้งเดียวแล้วก็ไม่ปัดอีก ต่อมาก็จะเป็นเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามตามปกตินะครับ ซึ่งเบอร์หนึ่งเนี่ยนะครับเบอร์หนึ่งดาวลงมาแก๊กหนึ่งเนี่ยมันสามารถตั้ง ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ได้ว่าจะให้ นานๆปัดครั้งหนึ่งหรือแค่ หนึ่งถึงสอง วินาทีเนี่ย ปัดเลยก็ได้สามารถตั้งได้นะครับ แล้วก็ส่วนปัดน้ำฝนด้านหลังก็หมุนที่ปลายก้าน นะครับ ฉีดน้ำกระจกหน้าดึงเข้าหาตัว ฉีดน้ำกระจกหลังผลักออกนะครับเท่านี้เอง ต่อมาจะเป็นในส่วนของเรือนไมล์นะฮะเรือนไมล์จะประกอบไปด้วยอะไรบ้างอ่ะดูดูทางด้านซ้ายก่อน ทางด้านซ้ายเนี่ยตัวเลขหนึ่งถึงศูนย์ถึงแปดเนี่ยเป็นวัดรอบเครื่องยนต์ วัดรอบเครื่องยนต์เนี่ยหมายถึงอะไร หมายถึงการทำงานของเครื่องยนต์เนี่ยกี่พันรอบต่อนาที เวลาที่คุณเหยียบคันเร่งนะครับ ขับขี่ให้ประหยัด อาจารย์โต๊ดแนะนำว่าขับประมาณสัก สองพัน รอบก็พอ พอรถมันเร่งไปถึงเลขสองปุ๊บ คุณก็ค่อยๆถอยเท้ามานิดนึงเกียร์มันจะค่อยๆเปลี่ยนไป พอถอยเท้าปุ๊บคุณเหยียบเลยนะ ถอยปุ๊บแล้วคุณก็เหยียบสวนเข้าไป เดินเดินคันเร่งแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ รถเนี่ยคันนี้มันมีเจ็ดเกียร์ พอมันเปลี่ยนไปถึงเกียร์สุดท้ายแล้วปุ๊บเนี่ย ทีนี้ก็ค่อยๆไต่ความเร็วขึ้นไปเรื่อยๆตามที่คุณต้องการ นะครับ ในส่วนของตัวเลขเนี่ยทำไมอาจารย์โต๊ะถึงบอกว่าเอ่อให้เหยียบประมาณ สองพัน รอบเพราะมันประหยัดครับ มันประหยัดน้ำมัน แล้วมันก็นั่งนุ่มสบาย รถมันก็ไม่เครียด เราขับก็ไม่เครียดด้วย บางทีบางครั้งการที่เราเร่งรอบ สามพัน รอบ สี่พัน รอบ ห้าพัน รอบ บางทีรถมันก็เครียดเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเราขับในเมืองชิลๆสบายเน้นประหยัด แต่ถ้าคุณขับทางไกลขึ้นเขาลงเขาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใช้กำลังให้มันเหมาะสม วิ่งขึ้นเขาลงเขาเนี่ยอย่าไปดูรอบเป็นหลักนะ เราดูสถานการณ์ด้านหน้า ขึ้นเขาเนี่ยชันมากน้อยแค่ไหน ผู้โดยสารกี่คนก็ตั้งหลักตั้งลำเสียตั้งแต่ทางลาดไกลๆ แล้วก็เหยียบส่งขึ้นไป รอบมันจะเกิน สองพัน รอบช่างมัน เราไปเน้นเอาความประหยัดในเมืองก็พอนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของไฟ ไฟประกอบไปด้วยอะไรบ้างด้านบนสีเหลืองฮะ เอ่อ ในส่วนนี้ถ้าพวงมาลัย power ไฟฟ้าผิดปกติมันจะติดขึ้นมา ทางด้านสีเขียวคืออะไร ทางด้านสีเขียวคือให้เรารู้ว่าตอนนี้รถเนี่ยเปิดไฟอยู่นะ อาจจะเป็นไฟหรี่หรือไฟใหญ่ก็ได้ มันเปิดอยู่นะ แสดงว่าอากาศมันเริ่มครึ้มๆหรือมืดนะครับ ต่อมาแถวๆใต้เลขห้าเป็นไฟรูปแบตเตอรี่นะครับ ไฟรูปแบตเตอรี่หมายความว่าถ้า รถเนี่ยมีปัญหาเรื่องการประจุไฟนะครับ ในส่วนของตัวไฟตัวนี้มันจะติดขึ้นมานะครับ ให้เราลดเข้าศูนย์ ถัดมาทางด้านซ้ายข้างๆเลขสองเป็นไฟเตือนเข็มขัดนิรภัยของ ผู้ขับนะฮะ ผู้ขับยังไม่รัดเข็มขัดนิรภัยมันก็จะมีมีไฟเตือนนะครับ ถัดมาจะเป็นในส่วนของตัวเห็นไฟกระพริบกระพริบไหมนั่นนะกระพริบกระพริบเป็นรูปเป็นรูปกุญแจสีแดง นั่นหมายความว่าตอนนี้ระบบ immobilizer เนี่ยกุญแจนิรภัยเนี่ยอยู่ในโหมด standby นะครับ อยู่ในโหมด standby นะครับ แต่ถ้าคุณดับเครื่องลงจากรถล็อกรถเมื่อไหร่ไฟดวงนี้มันจะกระพริบ ตลอด นะครับ ให้เรารู้เลยว่าตอนนี้การขโมยเนี่ยทำงานอยู่นะ ถ้าใครมาทำอะไรกับรถเนี่ยลองแน่นอนนะครับ ถัดมาก็จะเป็น parking brake parking brake เนี่ยก็จะใช้เท้าเหยียบอยู่ข้างๆเบรกอยู่ด้านซ้ายของเบรก ด้านขวาของเบรกคือเป็นคันเร่งใช่ไหมครับ ส่วนทางด้านซ้ายเนี่ยก็คือจะเป็น parking brake เป็นอันเล็กๆนะฮะเดี๋ยวสาธิตการใช้งานให้ดูนะครับ ถัดมาจะเป็น อุณหภูมิ วัดอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นหม้อน้ำขับขี่ปกติก็ต้องอยู่ตรงกลางระหว่างตัว C กับตัว H ถ้ามันพุ่งเกินมาทางฝั่งตัว H แล้วแสดงว่ารถเนี่ยเริ่มมีอาการผิดปกติแล้ว ก็ต้อง ให้เข้าศูนย์ให้ช่างเขาตรวจดูให้นะครับ ถัดมาเป็นหน้าจอของเรือนไมล์นะฮะเรือนไมล์รถเนี่ยโตโยต้าสมัยใหม่ส่วนใหญ่จะล็อกความเร็วที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องลองนะฮะโรงงานเขาล็อกมาไว้ละอาจจะมีขับจี๊ดจ๊าดบ้างนิดหน่อยก็ พอหอมปากหอมคอก็พอนะครับ มันอันตรายขับรถเร็วนะครับ ขับขี่ปกติให้ปลอดภัยก็ขับตามที่กฎหมายกำหนด หรือว่าตามความเหมาะสมของ สถานการณ์ถนนนั้นๆนะฮะ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนี่เข็มถังน้ำมันเชื้อเพลิงถังน้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าน้ำมันเนี่ย เวลาที่มันมีไฟสีเหลืองขึ้นก็ให้หาปั๊มเติมเลยนะฮะหาปั๊มเติมเลยอย่ายาลากยาวโอ้โหเห็นในคู่มือบอกว่าเอ่อถังน้ำมันเนี่ยมีความจุตั้งหลายสิบลิตรนะเพราะนั้นสำรองเนี่ยมันก็ควรจะต้องมีสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะก็อาจจะลากยาวไปหาปั๊มที่ตัวเองชอบหรือระยะทางไกลๆประมาณนี้เพราะนั้นเนี่ยอันนี้ ควรที่จะรีบเติมนะครับควรที่จะรีบเติมนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่น้ำมันเขาจะเตรียมตัวกันก่อนเดินทางก็เติมเช้าๆกันหรือเติมตอนเย็นก่อนเข้าบ้านกันเพื่อที่ว่าเช้าวันรุ่งขึ้นจะได้ไม่มีปัญหานะครับ แล้วก็ทางด้านนี้ นะครับเป็นไฟรูป check engine ก็คือในระบบไฟของรถเนี่ยถ้ามีระบบผิดปกติของระบบไฟฟ้าอะไรก็ตามที่เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าทำงานมันจะติดขึ้นมานะครับ อ่าต่อมาทางต่อมาทางด้านขวานะครับทางด้านขวาก็คือเป็นจอแสดงผลข้อมูลที่ใช้ในการขับขี่อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้คือเราจะใช้ปุ่มควบคุมทางด้านซ้ายนะครับเป็นตัวควบคุมหน้าจอทางด้านนี้อ่าเดี๋ยวไปดูด้วยกันพร้อมๆกันนะครับในส่วนของตัวปุ่มควบคุมจะบอกอะไรบ้างด้านบน ignition on คือสวิตช์กุญแจเปิด on อยู่ตรงกลางจอใหญ่ๆคือ not ready to drive คือยังไม่พร้อมใช้งานแต่ถ้าคุณต้องการที่จะ start รถเขาบอกให้เหยียบเบรกและกดปุ่ม start ด้วยนะครับเราเราจะลองเหยียบเบรกกันเราเหยียบเบรกปุ๊บกดปุ่ม start เห็นไหม ไฟตัวหนังสือเมื่อกี้หายไปแล้วนะครับ อันนี้เครื่องยนต์ติดแล้ว อ่ามี Welcome Corolla Cross ขึ้นมา แล้วก็จะมีบอกหน้าจอนะครับว่ามีอะไรบ้างก็คือจะมีอุณหภูมิภายนอกมีนาฬิกามี speed meter ที่เป็นดิจิตอลแล้วก็มีตัว เอ่อ ตัวเลขบอกว่ารถน้ำมันที่วิ่งได้เนี่ยระยะทางได้เท่าไหร่อ่าฮะหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดกิโลนะฮะทางด้านล่างก็ไฟบอกตำแหน่งเกียร์ก็เป็น P ก็คือเกียร์จอด โอ ดี โอ ยี่สิบแปด ก็คือระยะทางรวมของรถตั้งแต่เขาเริ่มผลิตมาจนถึงมาส่งอาจารย์โต๊ดณวันนี้นะครับ แล้วก็กดเลื่อนดูลงนะครับ ก็จะเป็นการดูอีกรูปแบบนึงนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะ reset นะครับ เราก็กด hold reset เพื่ออะไรอย่างนี้เป็นค่าเฉลี่ยอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิง แล้วก็ reset เลย เพราะนั้นเราก็จะได้รู้ว่ารถกินน้ำมันกี่กิโลลิตร Eco นะฮะ Eco เหมือนเป็นการเล่นเกมท้าทายตัวเองว่า เอ่อ เวลาที่เรา ขับเนี่ยมันจะมีแถบบาร์ขึ้นมา ถ้าไฟมันขึ้นเยอะแสดงว่าเราขับขี่ประหยัดน้ำมัน นะครับ ก็วนมาที่เดิม ทั้งหมดเนี่ยมันก็จะมีสามหน้าสำหรับเมนูแรก หน้าที่สองคืออะไร Cruise Control อ่า Cruise Control นี่อยู่ทางด้านขวาของพวงมาลัย กด Cruise กดแปะทางด้านขวา มันก็จะมีไฟสีเขียวๆเขียนขึ้นมานะครับ ถ้าเราต้องการใช้งานก็เร่งความเร็วที่เราต้องการเลยครับ แปดสิบ ร้อยหนึ่งอะไรก็ได้ แล้วเราก็กดเซตแปะ แล้วก็เอาขาออกจากคันเร่ง รถมันก็จะวิ่งไป การที่เราบวก ลบก็คือเป็นการเพิ่มความเร็วแทนการใช้คันเร่ง ข้างหน้าการจราจรหนาแน่นก็กดยกเลิก นะครับ อ่า ไฟเขียวรถเดินหน้าไปแล้ว ตอนนี้สมมติเราวิ่ง หกสิบ เราจะใช้ความเร็วเดิม สมมติเมื่อกี้เราตั้งไว้ร้อยหนึ่งเรากดรีซูมก็ได้ รถก็จะเร่งความเร็วเดิมที่เราตั้งไว้ แต่ไม่ได้นำให้กดตั้งแต่ตอน เอ่อ ใช้งานตั้งแต่ความเร็วต่ำๆ เพราะว่างั้นเดี๋ยวมันดึงกระชากไป มันดึงแรงไป นะฮะ ยกเลิกก็มี cancel ยกเลิกชั่วคราวหรือแตะเบรกก็ได้ ไม่ใช้งานละ ปิดการใช้งานก็คือกด กดที่ปุ่มเดิมนะฮะ ไฟสีเขียวก็จะหายไป ทางด้าน เมนูถัดมา อ่า เป็นในส่วนของทริประยะเวลาตั้งแต่เริ่มสตาร์ทรถ อ่า อุณหภูมิ แล้วก็ดูมีหน้า มีหน้าสองไหม นะครับ มีหน้าสองไหม อ่า แล้วก็ดูไม่มี อ่า ไม่มีแล้วก็ถัดไป ถัดไป ถัดไปเป็นเรื่องการตั้งนาฬิกาละ การตั้งนาฬิกาก็กดแช่ กดแช่เข้าไป มันก็จะตั้งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่า เวลา สี่โมง อ่า ตอนนี้นาฬิกาตรง อ่า กด setting เข้าไป ก็เลือกภาษาได้ อ่า ภาษาไทยก็มี นะครับ ภาษาไทยก็มี หน่วยบ้านเราเป็นกิโลเมตรต่อลิตร อย่าลืม อ่า นี่กิโลเมตรต่อลิตรอยู่แล้ว อ่า ต่อมาในส่วนของตัว Eco ไฟ Eco การทำงานจะเปิดปิดไหม อ่า ถ้าส่วนใหญ่ก็จะเปิดไว้ จะได้รู้ว่าเราขับขี่อยู่ในโหมดประหยัดน้ำมันครับ อันนี้ Vehicle Info ชนิดของการข้อมูลในการขับขี่ คือจะเลือกอะไรให้มันมาโชว์ที่จอหน้าเท่านั้นเอง นะครับ โอเค อันนี้ก็ปล่อยไว้เป็นค่าลง ค่ามาตรฐานโรงงานดีกว่า ปิดจอแสดงผลข้อมูลในการขับขี่ นี่กดปิดมันก็จะไปเป็นหน้านี้ นะครับ Message ข้อความเตือน นี่อย่างนี้เป็นต้นนะ มาหน้าแรกนะครับ ไปดูฟังก์ชันต่อไปกันดีกว่า อ่ะฟังก์ชันต่อมาเราก็ไล่มาตั้งแต่ตรงกลางบ้างนะครับ ตรงกลางนะ ตรงกลางก็คือจะมีอะไรบ้าง ไฟเก๋ง ไฟเก๋ง แต่ถ้าไฟดอจะมีที่เพดานนะครับ แล้วก็คันนี้ก็มีติดกล้องบันทึก หน้าหลังมาให้ด้วยนะจากโรงงาน แต่คันนี้ลูกค้าสั่งติดเพิ่มนะสั่งติดเพิ่ม นี่เวลาที่เปิดใช้งานเนี่ยก็จะมีไฟสีแดง แอล อี ดี ติดอยู่นี่เปิดใช้งานครั้งแรก นะอันนี้คือกล้องทำงานสักพักก็จะเป็นจอดำจอดำคือเป็น screen saver นะครับ screen saver แต่ว่ามันก็ยังอัดอยู่จะมีไฟสีแดงกระพริบเห็นไหมฮะแล้วก็ memory เนี่ยก็จะอยู่ทางด้านซ้าย นะครับก็ดับเครื่องก่อนแล้วค่อยดึงดึง memory ออกมานะครับ อ่ะถัดมากระจกกระจกเราก็ปรับตัวนี้เป็นตัวกระเดื่องเลื่อนนะกลางวันกลางคืน แล้วแต่ถนัดอาจจะดึงมากลางคืน หรือดันถอยเป็นกลางคืนก็ได้แล้วก็ปรับเอา มันก็จะปรับในส่วนของมุมแสงอ่าต่อมาวิทยุอ่าวิทยุไม่ขอพูดถึงนะ ก็ไปดูในคลิปที่อาจารย์โต๊ะทำก่อนหน้านี้แล้วกันนะเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ตึ๊ดตามนี้อ่าเข้าไปดูเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดู แล้วก็มีกล้องมองหลัง กล้องมองภาพขณะถอยหลัง นะครับนี่ ด้านในสุดนี่ก็นู่นเลย เมตรห้าสิบ หนึ่งเมตรห้าสิบเซนนี่กันชนละเห็นไหม ต่อมามีอะไรไฟฉุกเฉิน นะครับ แล้วก็แอร์แอร์เปิดตรงไหนกด auto ก็ได้ นะครับ หรือ จะเปิด speed พัดลมเองก็ได้หมุน นะหมุนอย่างนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็เวลาเปิดแอร์เนี่ยไฟคอมเพรสเซอร์แอร์กับอากาศรีไซเคิลต้องติดอยู่นะครับ แต่ในทางกลับกันถ้าเราต้องการลงจากรถก่อนที่ถึงที่หมายเราก็ดับก่อน ดับก่อนแล้วก็เปิดพัดลมแอร์ให้สุดให้ให้เยอะๆหน่อยนะฮะแล้วก็แง้มกระจกไว้ นะฮะแง้มกระจกไว้ ไล่ความชื้นออกไป พอถึงบ้านแล้วจอดรถเรียบร้อยแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ค่อยมาดับแอร์ดับเครื่องลงจากรถนะครับ ต่อมามีอะไรบ้างปุ่มอื่นๆ ปุ่มนี้เป็นการ ปุ่มที่สามเป็นปุ่มตัดการทำงานของแอร์หลัง ก็คือกดปุ่มนี้แอร์จะไม่ไปออกโซนหลังนะครับ ก็สามารถเปิดปิดได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ Eco Heat Cool นะครับ ก็คือเป็นการลดระดับการใช้พลังงานนะครับ บางทีถ้าแอร์มันเย็นไปนะครับ เราก็กด Eco เลยสิ้นเรื่องสิ้นราวนะครับ มันก็จะคำนวณทุกสิ่งทุกอย่างให้เองนะครับไม่ว่าเราจะตั้งเป็นร้อนหรือเย็นก็ตามนะครับ ทางด้านนี้เป็นทางออกของอากาศ นะครับ แล้วก็ไล่ฝ้ากระจกหน้านี่เป็นรูปใบพัด โค้งๆนะครับทำงานควบคู่กับเครื่องปรับอากาศ ไล่ฝ้ากระจกหลัง นะครับไล่ฝ้ากระจกหลังสำหรับฝนตกหนักบอกลงจัดเท่านั้นนะครับ อยู่เฉยๆอย่าไปกดเล่นเดี๋ยวกระจกแตกนะครับ แล้วก็ปิด นะครับ หรือจะเปิด auto นี่ก็ได้ แล้วก็ปรับอุณหภูมิ อุณหภูมิถ้าปรับเกิน ยี่สิบหกจุดห้า มันจะเป็นลมร้อนออกมานะครับ เป็นลมร้อนออกมา ส่วนใหญ่เราก็ปรับไว้ยี่สิบห้า นะครับ ก็ปิด นะครับ ทางด้านขวาทางด้านขวาอันนี้คือจะเป็นปุ่มกด start ถ้าเราต้องการที่จะ start รถแล้วก็เดินทางไปได้นะครับแล้วก็เหยียบเบรกเท้าก่อน เหยียบเบรกเท้า ให้สุดนะให้สุดเสร็จแล้วคุณก็กดปุ่ม start หนึ่งครั้ง นะครับกดปุ่ม start หนึ่งครั้ง เท่านี้เองพอเข็มวัดรอบมันฟาดขึ้นมา ถึงเลขหนึ่งก็แสดงว่าเครื่องยนต์ทำงานแล้ววิ่งได้นะครับ เวลาจอดรถเข้า P ก่อนทุกครั้งนะฮะอย่าลืมเข้า P ก่อนแล้วก็กดปุ่มเดิมดับ นะครับเสร็จแล้วปุ๊บเสร็จแล้วปุ๊บถ้าคุณต้องการที่จะเปิดฟังวิทยุ เปิดกระจกนะครับเพื่อที่จะรอรอผู้โดยสารหรือรอ รอ รอใครสักคนหนึ่งที่คุณมาด้วยนะฮะคุณก็ใช้วิธีการกดปุ่มนี้ หนึ่งครั้ง ถ้ากดหนึ่งครั้งจะเป็น เอ ซี ซี ฮะ ในส่วนของตัว วิทยุเนี่ยจะติดเราก็ ฟังเพลงได้นะครับฟังเพลงได้นะครับกดสวิตช์อีกทีก็จะเป็นสวิตช์ on ไฟหน้าปัดติดไฟหน้าปัดติดทำอะไรได้บ้างก็เปิดหน้าต่างได้เปิดพัดลมแอร์ได้แต่ไม่มีความเย็นนะครับคือคือมาแต่ลมแต่อยู่เฉยๆอย่าไปกดสวิตช์ on แช่ไว้นะเดี๋ยวแบตหมดนะครับแบตหมดนะครับปิดก่อน ในส่วนช่องนี้เป็นช่องเก็บของนี่เก็บได้ลึกเลยนะฮะ แล้วก็ทางนี้ในส่วนของตัวคันเกียร์นะครับเนื่องจากคันนี้เนี่ยเป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด Sport ฟังก์ชันหน้าคันเกียร์เนี่ยก็จะมีในส่วนของปุ่ม traction control มาให้คือป้องกันล้อหมุนฟรีอันนี้กดเอาไว้สำหรับกดปุ๊บเพื่อให้ยกเลิกระบบป้องกันล้อลื่นไถลเนี่ยยกเลิกการทำงานเพื่อให้เราสามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองจากอุปสรรคจากหลุมจากหล่มได้นะครับ ต่อมาเกียร์เกียร์เนี่ยก็จะเป็นลักษณะดึง trigger ตรงนี้นะครับดึงกลไกทางด้านนี้ขึ้นเพื่อยกมาเปลี่ยนเกียร์ นะครับยกมาเปลี่ยนเกียร์เป็นต้นนะครับขับขี่ปกติเราก็ใช้ตัว D นี่ตัว D หรือจะมีอารมณ์ไหนอยากจะแบบแหมสปอร์ตแล้วก็ผลักมาที่ M ทางด้านขวาแล้วก็ใช้ยกขึ้นยกลงเอาก็ได้นะครับแล้วก็เวลาจอดรถก็เข้า P ก่อนนะครับแล้วก็ค่อยดับเครื่อง บางบ้านเข้าใจผิดนะ เข้า N แล้วก็ดับเครื่องที่ตัว N อ้าวคิดว่ามันดับหมดแล้วแต่เปล่าหรอก เดี๋ยวจะทำให้ดูนะฮะ สมมติสมมติอ่าตอนนี้อาจารย์โตสตาร์รถแล้ว นะฮะแล้วก็เข้าเกียร์ นะฮะเข้าเกียร์ตอนนี้เกียร์อยู่ P ใช่ไหมลองดูที่จอภาพด้านขวาด้านล่างนะตัว P ใช่ไหมอ่าตอนนี้ผมเปลี่ยนมาที่ที่ D ที่ D เสร็จปุ๊บ เสร็จปุ๊บ ผมผลักมาที่ N ผมกดดับเครื่อง สังเกตอะไรไหมฮะ วิทยุยังติดอยู่เลยแสดงว่าอะไรดับเครื่องผิดวิธี นะฮะอ่าทีนี้แก้ไขยังไงล่ะทีนี้ ดันเกียร์ไปที่ P ก่อน นะครับแล้วก็ยังไม่หายนะ มากดปุ่มสตาร์ทอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยทีนี้ดับหมดแล้วอันนี้ถูกวิธีแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นการดับเครื่องควรจะดับเครื่องที่เกียร์ P ทุกครั้งนะครับทางด้านซ้ายจะเป็นหลุมไว้สำหรับเอาไส้กุญแจมาเสียบเหมือนชิปล็อกเสียบเพื่อปลด เกียร์มาที่เกียร์ว่างได้ หรืออาจารย์โต๊ดมีทางลัดเดี๋ยวไปดูในลิงก์ในลิงก์นี่นี่ด้านด้านบนแปะไว้ให้แล้วเข้าไปดูนะครับว่าทำยังไงถึงไม่ต้องเสียบไส้กุญแจให้เสียเวลานะครับสามารถจอดให้คนเข็นได้นะครับ ทางด้านล่างต่อมาก็เป็นในส่วนของตัวที่วางแก้วนะครับ แล้วก็กล่องเก็บของคอนโซลกลางมีมี power outlet ให้ด้วย สิบสองโวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์เป็นช่องกลมๆเหมือนเวลาที่พวกเราชาร์จไฟมือถือสมัยก่อน นะครับอันนี้มาดูด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นไฟในเก๋ง ไฟในเก๋งตัวนี้ก็เปิดเปิดดอก่อน เลื่อนมาที่ดอตรงกลางเวลาที่เปิดประตูไฟก็จะติดนะครับ มาดูนี้สิมีอะไรบ้างอ้าวนี่ มีกระจก มีไฟสองหน้าเผื่อไว้แต่งหน้าได้นี่ สาวๆก็ไว้แต่งหน้าได้นี่เอาคนขับก็มีนี่ ก็ให้มาตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเลยมีสองข้าง นะครับเอาใจทุกเพศทุกวัยนะครับ คนขับมาครับ ตรงด้านเสา B เสา B จะมีสติ๊กเกอร์อันนี้บอกอยู่สติ๊กเกอร์บอกแรงดันลมยางครับคันนี้เป็นล้อสิบเจ็ดนิ้วนะครับลมยางเนี่ยให้ดูด้านล่างครับดูหน่วยหลักสิบครับเป็นหน่วยเป็นปอนด์นะครับเป็นปอนด์ คือรถคันนี้เราเติมสามสิบหกปอนด์ทั้งสี่ล้อเลยนะครับแต่อาจารย์โต๊ดแนะนำว่าก็เติมเกินเกินไม่หน่อยก็ดีสามแปด สามเก้าก็ยังดีเพราะเราไม่รู้หรอกว่าวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะมีคนนั่งเยอะหรือเปล่าหรือต้องเดินทางไกลหรือเปล่าหรือต้องวิ่งเร็วไหมเติม ให้มากกว่าดีกว่าเติมพอดิบพอดีนะครับแต่ไม่ควรน้อยกว่านี้นะไม่ควรน้อยกว่านี้ลมยางอันนี้คือขั้นต่ำตามที่ผู้ผลิตกำหนดนะครับแต่ส่วนใหญ่เวลาอาจารย์โต๊ะเติมเนี่ยถ้าอย่างขับเร็วๆวิ่งทางไกลก็จะเติมสามแปด สามเก้าไปถ้ามีคนนั่งเยอะๆก็จะเติมสี่สิบ สี่สิบสองไป นะครับเติมไปมากกว่าดีแล้วนะอย่างสมมุติว่าถ้าผมขับคนเดียว วิ่งทางใกล้ผมเติมสามเจ็ด สามแปด ถ้าผมขับคนเดียววิ่งเร็วหรือวิ่งทางไกลผมเติมสามแปด สามเก้าแต่ถ้าผมมีครอบครัวนั่งไปด้วยผมเติมสี่สิบ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดถ้านั่งนั่งเต็มคันของเต็มรถเติมสี่สิบสองอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ครับคลิปนี้นะครับก็ จบลงสำหรับตอนอาจารย์โต๊ดพาทุกท่านมารับรถ Corolla Cross หนึ่งจุดแปด Sport นะครับ ทำไปทั้งหมดเนี่ยนะครับสองคลิปก็ให้ทุกท่านดูว่าเป็นยังไงคลิปแรกก็คือเป็นในส่วนของการตรวจสอบภายนอกนะครับแล้วก็ตรวจสอบภายในก็ไปลองแบ่งคลิปกันดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับทั้งสองตอนนะครับก็ในส่วนนี้นะครับอาจารย์โต๊ดก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับท่านใดมีคำถามสงสัยอะไรก็โทรมาคุยกันเหมือนเดิมเหมือนที่หลายๆท่านโทรมาหานะครับแล้วก็ขอขอก่อนสองทุ่มนะครับขอก่อนสองทุ่มเท่านั้นเองแล้วว่าหรือว่าเขียนคอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้หรือว่าใครอยากจะให้อาจารย์โต๊ดมาทำ รถอะไรรีวิวรุ่นใหม่หรือว่า มีประโยชน์อะไรในการใช้งานที่ควรทุกท่านควรจะรู้และผมสามารถทำให้เป็นประโยชน์สำหรับสาธารณะได้ก็ให้บอกมานะครับ วันนี้ทุกท่านขอให้ stay safe ออกจากบ้านอย่าลืมนะ ใส่หน้ากากนะครับ กินร้อนช้อนกลางตัวเราเอง ต้องแข็งแรงนะครับ สวัสดีครับ